ตัวเลขจะมีไหม
ก็มีปกติแหละ
มันเป็นแมวป่าหรือเปล่า
น่าจะเป็นแมวเหรอ
ระวังระวังนะน้องระวังระวัง ให้กิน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 
ทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝดV2แล้วก็ช่อง
เดินทางสแตมแอมแล้วก็เดินป่าหน้าเปะค่ะ
ครับผมวันนี้ผมสองคนเดินทางเข้ามาหาคนป่าในป่าลึกแล้วก็ดิบชื้นมากๆซึ่งผมนะเคยเจอคนป่าเผ่านี้แล้วพวกเขาไม่มีท่าทีดุร้ายเป็นมิตรกับพวกเรานะแล้วก็เขาสื่อสารกับเรารู้เรื่องนะแต่เขาแค่พูดภาษาเราไม่ได้อม
ใช่
วันนี้ผมสองคนนะผมนี่ซื้อเป็นขนมเล็กๆน้อยๆนะ มาฝากคนป่าแล้วก็เป็นไฟฉายหนึ่งดวง
นี่ ไม่เล็กน้อยนะถุงใหญ่มากทุกคนแบบเป็นถุงอ้วนๆอ่ะ
ใช่
กินจะได้กินกันอิ่มๆเยอะๆใช่เราเอามาได้
เป็นขนมไซส์ big jumbo นะ
ตามกำลังกายแล้วเนาะแต่กำลังทรัพย์เราเนี่ยจริงๆเราซื้อได้อีกเพราะว่ามี
ใช่
PFC เนี่ยร่วมทำบุญกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอ๋อมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอ๋อมจะเอามาให้เรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ เราไม่ได้ให้คน
ทุกคนจะได้ดูยาวๆไปเลยว่ามันจะมีอีกแน่นอนเนาะเราเอาของกินมาให้อีกแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้เนาะ
ใช่ เราไม่ได้ให้คนป่าไงเราให้อีกหลายคนที่เราคอยช่วยเหลืออยู่แล้วพี่
ใช่
FC คอย support เราอยู่นะ
แต่ไม่ได้เอามาเยอะเพราะว่าเราเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากนะทุกคนมันต้องแบกมันต้องมีในกระเป๋าอีกนะแล้วก็น้ำพวกเป็นพวกน้ำข้าวเหนียวอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็วันนี้น้องอ๋อมพี่มีไฟฉายมาให้คนป่าด้วยนี่เป็นไฟฉาย LED แบบชาร์จแบตนะครับผมนี่ราคาไม่แพงนะผมซื้อมาในแอป
<laughs>
TikTok หรือว่าแอปดำเราผมขึ้นโปรไฟล์ช่องไว้ให้นะเข้าไปอุดหนุนสินค้ากันได้นะเอาไว้ใช้ส่องกบส่องเขียดหรือว่าเข้าป่าเข้าไร่เข้าดงนะใครทำงานกะรปภทำงานกะกลางคืนนะโรงงานต่างๆเนี่ยเข้างานดึกเลิกงานช้าเนี่ยพกไว้น้ำหนักเบาพกพาง่ายเล็กกระทัดรัดมากทุกคนนะนี่น้ำหนักเบาสว่างมากนะนี่ มี3สีตัวนี้นี่ นี่มีสีโหมดนะ
ขายของนะเขาขายของนะทุกคน
ก็ช่องแฝดรีวิวเดี๋ยวผมขึ้นโปรไฟล์ช่องไว้ให้นะครับผมนี่เข้าไปอุดหนุนกันได้นะมีหลายอย่างมาก
คนป่าเขาจะได้เอาไว้ใช้เนาะทุกคน
ใช่ครับแล้วก็ผมจะคอยมาอัปเดตเรื่องแบตเตอรี่ถ้าแบตหมดผมก็จะเข้ามาเอาไปแล้วก็เอาตัวอื่นมาเปลี่ยนอีกทีนึงเพื่อจะสลับกันทุกคนนะ
สลับไปสลับมาก็จะได้มีโอกาสเข้ามาหาเขาด้วย
ใช่เอาไปสลับ ใช่ไม่แต่ใช้นานนะชาร์จ1ครั้งใช้ได้ 2-3 ชั่วโมงผมเชื่อว่าคนป่าใช้แค่ยามจำเป็นแหละนะช่วงแค่จะเอา
แค่ตอนกลางคืนเลยเนาะ
เดินไปเอาของเฉยๆนะประมาณนี้นะสว่างมากทุกคนนะฝากด้วย
เขาจะได้ไม่ต้องมาคอยจุดไฟอะไรอย่างนี้นะทุกคน
ใช่ครับผม ใช่โอเคทุกคนนะเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ FC นะครับผมให้เราสองคนนะคนละ1ไลค์1แชร์ให้เรามีกำลังใจ support เราสองคนโดยการที่ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อให้เรามีกำลังใจในการเดินป่าแล้วก็ให้เรามีอะไรว่าซับกำลังในการซื้อของไปกินเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อให้คนนู้นคนนี้นะครับนะ โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ทุกคนครับไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่าออม ฟ้ามืดครึ้มเลยนะ
ตื่นเต้นอะคนป่าโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรเขาจำพี่ได้พี่เชื่อว่าเขาจำได้
<laughs> โอเคไป
ไปทุกคนเดินทางกัน
กันพร้อมกันเลย
ครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องอ๋อมก็ เดินทางเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าธรรมชาติด้านไหนนี่สวยไหม
สวย
ร่มรื่นแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆเลยทุกคนนะดูดิ
ดูสิน้ำไหล
แล้วก็ดูน้ำสวยมากเลย
น้ำใสมาก
แล้วก็เย็นนะอ๋อมนะ อย่านี่นะอย่าไปโดนไปนะตัวเนี้ย เอาสำหรับพิษเลยนะเนี่ย
เหรอ
คันมากนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรนะผมโดนทีผมแทบร้องนะ มันไม่ใช่ต้นช้างร้องนะแต่โดนทีนะเหมือนมีหนามแบบเป็นหมื่นอันอะที่มีตัวเราอะ
อืมเคยเห็น
หนามเล็กๆกันนะเนี่ย แสบมาก
ในข่าวอยู่
แสบมากๆเลยเนี่ยอย่าไปโดน
เห็นว่าถ้าใครแพ้หนักๆถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ช็อกก็ได้นะเพราะมันแสบมันร้อนมากเลยเนี่ย
อืม
ไป ก็จะมีเสียงรถเอนดูโรที่ดังอุ้ยดอกไม้สวยมากน้องอ๋อมดูดิ
อืม
สีขาวเลยดูดิ
อืม
สวยมาก ก็เข้ามาเข้าป่ากับหวานใจมาเนี่ยเจออะไรแบบก็ดูสวยหมดเพราะว่าธรรมชาติมันดูงดงามไปหมดเลยนะนี่หวานเจี๊ยบ อุ้ยน้องอ๋อมเหมือนน้ำจะเพิ่มนะอยู่ดิ
น้ำขึ้นเหรอ
ใช่อยู่ดิ
จริงๆแล้วทางนี้พวกเราเคยมากันเนาะอ๋อมเองก็เคยมา
ใช่
ถ้ำคอลัมน์เนี่ยเคยมาอยู่บ่อยๆเคยผ่านเท่านั้นแหละแต่ไม่เคยแวะแบบ ถ่ายจริงๆจัง
แล้วดูดิโอ้โหป่าเขียวมากเขียวชอุ่มมากทุกคนนะ
ๆแบบป่าดิบชื้นเลยนะ
ใช่ จะมีเสียงรถวิบากเอนดูโรที่ดังอยู่บนสันเขาทุกคนนะ วันอาทิตย์เนี่ยรถจะเยอะมาก วันนี้เราตั้งใจมากพี่ๆนะตั้งใจจะเป็นสะพานบุญให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมได้ร่วมทำบุญก็คือได้ให้คนป่าของคนป่าพวกนี้นะ
อืม
เป็นไง
มันอาจจะไม่ได้มากนะพี่ ทุกคนอาจจะพูดดราม่านะว่าเอาอันนั้นไปให้เขาด้วยสิเอาอันนี้ไปให้เขาด้วยสิ บางทีสิ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆของเราอ่ะทุกคนดีกว่าไม่เอามาเลยนะทุกคนอย่า
ใช่ ค่อยๆไปค่อยๆไปเนาะ
เอออย่าเพิ่งแบบตกตะกอนว่าเอ้ยเอามาให้น้อยแท้อะไรอย่างนี้
โอ้เราให้หลายที่นะเราไม่ให้คนเดียว
อืม
ไประวังเลือดนะ
บอกว่าเงินที่ผ่าน เรื่องมาทำบุญของเราจะเอาทำบุญให้หมดนะจะซื้อของให้คุณป่าทั้งหมดทั้งหมด
ใช่ ตรงนี้เมื่อมีการมาฟันให้โล่งนะไม่รู้ว่าใครมาตั้งแคมป์หรือเปล่า
เหมือนเป็น อืม
นะแต่ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติของคนเข้าป่านะ โหทุกคนดูหน้าผาต่างๆดิ บางทีเนี่ยที่บ้านเราฝนไม่ตกใช่ไหมอ๋อมที่นี่ตกทุกวันเลยนะ เนี่ยฝนตกบ่อยมากที่เนี่ย ไป เนี่ยตรงนี้มันมีรูลอดไปไหนไม่รู้อ่ะพี่รู้สึกว่าพี่
ไหน
เนี่ยรูเนี่ยมันลอดได้นะ
ใช่เหรอทะลุไปนู่นแล้วเหรอ
มุดลงไปไปทะลุไปไหนไม่รู้นะไม่รู้ไปทะลุถ้ำกอลัมหรือเปล่านะ
อืม
นู่นข้างบนมันก็มีช่องถ้ำเห็นปะ
รูมันเล็กมากเลยนะคะยังปีนเข้าไปได้นะ
ใช่ อุ้ยคนตัวเล็กเข้าได้นะคนป่าเขาเก่งนะ ทางเข้าออกก็เยอะมากเลยนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ป่าด้านในเนี่ยชื้นแล้วก็อากาศแบบว่า รู้สึกว่าในตัวเราอะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากๆเหมือนมีแบบจะมีไอในตัวออกมาเลยนะตอนนี้
ฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อเช้า
ใช่แล้วดูดิชุ่มชื้นมาก อากาศเย็นมากนะ
เช้า
เดี๋ยวระวังระวังนะ เอาแล้วไงบอกน้องอ๋อมซะดีเลยตัวเองโดนเองนะ เดินมาระวังระวังลื่น ระวังลื่นนะ ไป ก็ เราจะได้ทำคลิปคู่กันแบบนี้บ่อยๆนะถ้าเรา มีเวลาว่างตรงกันนะแล้วก็ ถ้า PFC ให้กำลังใจพวกเรานะ support เรานะอ้อมเนาะ
อืม
แบบดูคลิปเราไม่กดข้ามโฆษณาอย่างเงี้ยเราก็มีกำลังใจละ ดูเส้นทางไปถ้ำกอลัมดิ สวยมากอ๋อม ธรรมชาติมากเลยเนาะ ว้าว
น้ำไหลแรงมากนะ
ฝนตกทุกวันเลยไงอ๋อม
นี่นะเหมือนมีร่องรอยเท้า เหมือนมีร่องรอยการ เดิน มีคนเดินป่าหรือเปล่าเดินป่า
น่าจะมีนะ ระวังระวังนะอ๋อม ลูกอะไรวะ
สวยเนาะ
คนป่าจะมาอยู่ที่ถ้ำกอลัมนะพี่ FC นะพวกเขามาอาศัยที่นี่เพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีถ้ำให้นอน กอลัมเนี่ยน่าจะชวนมาหรือเปล่านะ แล้วก็ที่สำคัญนะ จุดนี้นะครับพี่ๆนะเป็นจุดที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะ เขียวชอุ่มเลยนะพี่ๆนะดูดิ
ถึงแล้วเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ
อากาศดีมากทุกคน อากาศดีมาก
เขาจะอยู่เหรอ ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
น่าจะอยู่นะ
เราจุดไฟนี่คงไม่ติดแล้วหรอกเนาะชื้นมาก
ทุกคนครับตอนนี้ ผมน้องอ่อมเข้ามาถึงแล้วถ้ำกอลัมแต่ว่าเงียบกริบเลย ไม่รู้ว่าคนป่าไปออกหากินหรือเปล่าอ่อม
เราจะนั่งรอเหรอหรือว่าไง
ก็ต้องรอแหละเรามาถึงนี้แล้ว
อืม
เราจะเสียเวลาไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องออมไปนั่งนู้นนะ
ทำไมอ่ะ
ร่มแล้วก็มีที่
ยุงเปล่ามืดเปล่า
ไม่มี
ตรงนี้มันโล่งกว่านะ
โล่งแต่มันอันนี้ไงมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรกลัวฝนตก ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ออม
ฝนมันไม่ตกเลย
โอเค
ตรงนี้กลัวมันทึบแล้วมันยุง
ออมบอกว่า โอเคน้องออมบอกจะขอนั่งตรงนี้แหละเพราะว่าจะกลัวทึบกลัวยุงกัด
น่าจะตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่าเพราะว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งเนาะ
ได้ ตามใจหวานใจนะครับผมวันนี้ นี่อากาศดีมากพี่พี่ FC ว้าว
มันดูมันน่ากลัวอยู่นะ แต่เป็นถ้ำมีขนาดใหญ่เลย
ใช่
ไว้คนป่ามาหลบซ่อนอาศัยอยู่ที่นี่ โอเค
มาเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ
ได้ได้
โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็จะทำการ ลองจุดไฟให้น้องออมก่อนนะเพราะว่า กลัวยุงจะกัดหวานใจนะผมต้องรีบจุดไฟก่อนนะ หวานใจ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พวกหลายๆคนมาตั้งแคมป์ที่นี่เพราะว่าอากาศดีติดน้ำนะจะมีเศษขยะเยอะมาก นะ ไม่รู้ว่าผมจะจุดไฟติดหรือเปล่า ขอกำลังใจจากน้องออมนะครับ <laughs>
สู้ๆนะขอให้สุดๆนะ
อืม
แค่เนี้ย
เนาะ ตอนนี้ก็ชื่นใจแล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
ถ้าที่ดูตรงนี้ช่วง ก่อน
อืม
ตอนแรกอะ ตอนแรกอะไอ้ที่ค่ายอะโบมันนี่เลย
อืม
หนูก็ที่ไม่เคยได้ที่หนูลงหนูไม่เคยช่องมาให้ลงเลย
อืม ลองความจำเต็มนะจ๊ะ อืม แล้วยังมีไหมคนที่ชอบ มากดดันเรื่องตัวเลขเนี่ยมีไหม
ก็มีปกติแหละแต่ว่าเฉยๆอะ
อืม ก็บอกไว้ระบุไปนะแจ้งไปนะ
อืม
ว่าไหนวันไหนนะ ไม่ต้อง
ตายเหนื่อย
พี่ต้องให้ หวานใจกูสู้นะ
คำก็หวานใจสองคำก็หวานใจ
มันจะให้เป็นหวานเย็น
คนเอาข้าวไก่น้องเลย จุดนี้สุดยอดมากเลยเพราะว่ามันอยู่มาคืนมาก
จะติดไปเนาะวันนี้
เราลุ้นกันเลย
น้องยัดเยอะรอมันเยอะตัวบอง คนป่าอาจจะได้กลิ่นควันไฟที่เราจุดไว้เพราะว่า ควันไฟเนี่ยพวกเขาจะรู้เลยว่ามีคนเข้ามาพื้นที่เขา น้ำเย็นมากอ่ะ นี่น้ำเย็นมากทุกคนนะ
แค่นั่งก็ยังเย็นแล้ว
ใช่แค่เรานั่งเฉยยังเย็นเลย
แถวนี้ขยะเยอะมีตัวน่าจะมีพวกมาตั้งแคมป์แหละ แต่มาทิ้งขยะไว้แบบไม่น่ารักเลยเนาะ
อืม ออมลองเอาฟืนที่ใส่ดูมันแห้งอยู่ เดี๋ยวผมจะหาฟืนให้น้องออมนะ ให้มันแห้งๆกว่าจุดนั้นที่พี่นะ
เอาเอาเอา
เป็นการตั้งแคมป์ที่เราให้ทุกคน
เสียงคล้ายๆกับแมวค่ะ อืม
มันเป็นแมวป่าหรือเปล่า
น่าจะเป็นแมวเหรอ
ทุกคนครับมีเสียงคล้ายแมวนะเสียงคล้ายแมวเดินมาดังมากพี่ๆนะ เมื่อกี้นะเหมือนมีเสียงแมวป่าหรือเป็นพวกตัวอะไรบางอย่างที่มันดังแหลมๆออกมาคล้ายๆเสียงแมวเสือหรือเปล่ามันก็ไม่น่าจะใช่เสือนะแมวแมวแมวแบบลั่นป่าทุกคนเมื่อกี้ ก็อาจจะเป็นสัตว์ป่าที่อาศัยหรือว่าหากินแถวนี้นะออมนะ น้องออมก็ตกใจนะผมก็เหมือนกันนะรีบวิ่งไปหยิบกล้องก่อนเพราะว่ากลัวแบบจะหนีไม่ทันแต่ก็
นี่แต่ออมทำเสียงเหมือนเลยนะ
ไม่มีอะไรนะก็เงียบไปแล้วเหมือนกับ
หายไปแล้วแหละมันน่าจะ ข้างบนมัน
มันเจอเราหรือเปล่า
เออมันก็เลยไปแล้วแหละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอจะรอคนป่าเรื่อยๆนะผมเชื่อว่าอีกไม่นานคงออกมาพวกเขาหากินแถวนี้แหละ นะทุกคนนะไปรอคนป่าก่อนนะทุกคน ก็จะนั่งรอเรื่อยๆพี่ๆนะตอนนี้คนป่า ยัง ไม่ออกมานะ
ใช่
รอจนกว่าเขาจะออกมา
รูดซิปให้หน่อย
ผม น้องออมนะตั้งใจมากวันนี้จะเอาของกินต่างๆมาให้นะ
ถ้าเขาไม่ออกมาเราก็คงต้องกลับแต่ว่าของเราก็จะไม่เอากลับหรอกเราจะแขวนไว้ตรงต้นเสาเนี่ยแหละทุกคน
คงไม่มีใครมาเอาเนาะ
นะ ถึงมีก็คนป่าเนี่ยแหละเนาะก็ถือว่าทำบุญไปใครจะเอามาเอาไปกินก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ไม่น่าจะ ถ้าเป็นสัตว์ก็ไม่เป็นไรเนาะก็
ใช่ ก็ทำเราก็ได้บุญอีกทีหนึ่ง
ถือว่าเราได้ทำบุญแล้ว
พี่ฟรีก็จะได้บุญอีกทีหนึ่งได้คนกับสัตว์เหมือนกัน
ดีกว่าเอามาแล้วถือกลับเนาะเสียเวลาเรา
ใช่ คนกับสัตว์เหมือนกันนะ
แล้วตอนนี้ก็จุดไฟไม่ติดแล้วพี่เพราะว่ามัน ชื้นมากๆจุดไม่ติดเลยปกตินี่ professional ในการจุดไฟนะ
ไม่ได้จริงๆชื้นเปียกหาฟืนใช่หาฟืนแห้งไม่มีเลย
ครั้งนี้ไม่ติด พลาดไปได้ไง
เฮ้ย ออกผมมานี่
มาแล้ว
พี่ๆคนป่ามาแล้ว พวกคนป่ามาแล้ว ฮู้ฮู้ ฮู้หวัดดีหวัดดี หวัดดี ไปไหนกันมา อ๋อหาของป่าเหรอ ระวังล้มระวังล้มทุกคนครับผมจะเอาพวกกางเกงต่างๆมาให้พวกเขานะแล้วคนนี้กางเกงไปไหนเนี่ยไม่ใส่กางเกงเหรอ คนนี้กางเกงไปไหนเนี่ย ไม่มี อ่ะอ่อมขนมมาอ่อมขนมมา
ให้แล้วแต่ว่า
เขาฟังเราออกนะแต่เขาแค่สื่อสารกับเราไม่ได้นะเขาพูดไม่ได้นะ หิวจัดไปจัดไปนะจัดไปเขาหิวน้องอ่อมมา
เห็นเหมือนแค่
ระวังระวังนะน้องระวังระวัง อ่ะให้กิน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 
ทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน เออ
เออเขารู้นะเขารู้เขารู้ เออเอาไปกินเอาไปกินนะ กินเลยแกกินได้เลยแกกินได้เลย แกกินได้เลยนะแกกินเลยไม่ต้องกลัวแกกินเลย แล้วคนอื่นไปไหนกันหมดมีสองคนเหรอ คนอื่นไปไหนหมด อ๋อล่าสัตว์เหรอ อ๋อล่าสัตว์ล่าสัตว์ กินเลยกินเลยกินได้เลย ใช่ ทุกคนครับตอนที่ผมเจอคันนี้เขามีหน้าที่เหมือนจะตอนแรกจะเข้ามาขโมยกระเป๋าผมนะเพื่อจะเอาของกินแต่ผมเจอก่อน
อย่าแย่งกันเอ้ยไม่ต้องแย่งกัน
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน อย่าตีกัน
มีอีกห่อนึงมีห่อนึงแกะคนละอันเลย แกะทีละนิด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกัน กัน ใจเย็นเย็น มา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  ใจเย็นอย่าตีกันอย่าตีกัน นั่งลงนั่งลงนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่ง ใจเย็นตี อร่อยไหม น้องมาตั้งนี่มานั่งนี่มาให้ผู้คนผู้มิตรเขา กิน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 
อร่อยไหม
กินกับเขานะเขารู้ว่าเราไม่ใช่คนที่แบบร้ายนะหรือว่าเราไม่ยังวางยาเขานะ
แต่เขาไม่กล้ากินนะ
อืม
ใหญ่ใหญ่
อืม อร่อยไหม อยากได้อะไรไหมอยากเอาอะไรเพิ่มไหม บ้าน โอ้อะไรก็สร้าง ไม่ได้ไม่ได้ เราเคยเจอแล้วรู้มากคนนี้เคยได้ยินเสียงรถไปเจอพวกวิก มอเตอร์คอร์สวิบากที่ตามภูเขาไปเจอมาแล้วมาบอกว่าอย่างเงี้ยแบนแบนแบนได้ยินเสียงมานะ
แล้วไม่ใส่กางเกงพี่เห็นว่าพี่เอาเคยเอาของมาให้ไม่ใส่เหรอ
กางเกงอยู่ไหน อืม
วันนี้ฟ้องว่าคนนี้เอาไปทิ้งเหรอ
อืม อ้าว
ไม่อยากกินอย่างเดียว
อืม
อันนี้ได้เป็นพี่น้องกันไหม เป็นพี่น้องเหรอ ทำไมน้องอ้วนกว่า
อืม
ทำไมน้องอ้วนกว่าไม่ผอม
เนื้อเยอะอย่างนี้เนื้อเดินเนื้ออย่างนี้ก็
เขาเป็นคนป่าคนกะเหรี่ยงเหรอ
คนป่าที่แบบว่าคล้ายแบบว่า อาศัยในป่าแล้วค่อนข้างจะเป็นมิตรกับชาวกะเหรี่ยงมากๆนะคนป่าพวกนี้นะ
อืม
แบบว่าอร่อย แล้วเป็นไง ล่าสัตว์ได้ไหม ไม่มีเลย แล้ว หมูหมด อืม เอาไปเลยไปเลย พวกเขาหิวนะมาถึงก็ตีท้องบอกว่าหิวหิวนะ ก็ทุกคนครับ วันนี้ เราได้เจอคนป่าแล้ว ที่มาได้กลิ่นควันไฟใช่ไหม ตอนแรกจะไม่ว่าจะวางขนมไว้แล้วแต่ว่าพวกเขาออกมาก่อนนะ
นี่ดูเอากลับ
เอาไปให้คนอื่นกินด้วยนะ
เอาไป ให้เพื่อนกินด้วยนะ นี่อยู่ในนู้น อ่ะ
เอาไปเอาไป นี่พี่อะ โชคดีโชคดีบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีนะ ระวังระวังกันด้วยนะ เจอกันเจอกัน
ไปเลยนะทุกคน
ทุกคนครับพวกเขาขอเดินทางกลับก่อนแล้วก็จะเอาขนมไปฝากเพื่อนๆคนอื่นด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กลับไปดีกลับไปดี โอเคนะประมาณนี้เราได้ช่วยเขาละให้ของกินแก่พวกเขานะ
อืม
พี่ซีก็ได้บุญพวกเราก็ได้บุญเหมือนกันนะ
อืม
ได้บุญทุกคนที่ได้ทำวันนี้นะทุกคนนะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ประสบความโอ้อยู่ข้างบนอีกฝูงนี้อ๋อม
โอ้มีข้างบนอีกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงดัง
เขาอยู่รอบๆอันเนี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราก็รอนานพอสมควรแล้วเนาะ
ใช่ ใช่แล้วไปไหนกันต่อ
กลับ ไปจะไปเที่ยวต่อเหรอ
กลับเลยนะ ก็ว่าเดินไป เดินป่าตอนเอากลับกันแล้ว
อ่าได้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 ไป
ไปทุกคนสวัสดีครับ